สวัสดีค่ะ คลิปในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการสร้างแบบทดสอบปรนัยใน ClassStart ค่ะ เราจะใช้ Aiken Format เพื่อให้ใส่ได้หลายข้อในครั้งเดียวนะคะ ไปที่แบบทดสอบปรนัยกันเลย กดปุ่มสีแดงที่ล่างขวานะคะ แล้วจึงใส่รายละเอียดของแบบทดสอบค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ชื่อแบบทดสอบ คำอธิบาย และก็คำสั่งนะคะ กดปุ่มเขียวแล้วเลือกอัปโหลดไฟล์รายการคำถาม Aiken ไฟล์ที่นำมาใช้จะต้องเป็น text file เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีรูปแบบเฉพาะของ Aiken ที่ถูกต้องอย่างครบถ้วนค่ะ เมื่ออัปโหลดไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำถามทั้งหมดก็จะถูกโหลดเข้ามาในแบบทดสอบอัตโนมัติค่ะ ต่อมาจะมาดูเปรียบเทียบไฟล์ Aiken แบบถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกต้องกันนะคะ แบบแรกจะไม่ถูกต้องนะคะ ห้ามเว้นแถบด้านหน้าโจทย์ ห้ามเว้นแถบระหว่างข้อคำตอบ ห้ามเว้นบรรทัดระหว่างคำตอบ ส่วนขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ที่ถูกต้องนะคะ เริ่มต้นที่โจทย์ต้องอยู่ในบรรทัดเดียวกัน ห้ามย่อหน้าใดๆ คำตอบ คำตอบและบรรทัดนะคะ ห้ามย่อหน้าเช่นกัน คำตอบจะต้องนำด้วยข้อของคำตอบเป็นอักษร A ถึง Z ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ตามด้วยจุดหรือวงเล็บปิด เคาะหนึ่งครั้ง จากนั้นจึงตามด้วยเนื้อหาของคำตอบ เขียนโจทย์ข้อต่อไปก็ต้องเว้นบรรทัดทิ้งก่อนหนึ่งบรรทัดเสมอนะคะ เมื่อได้โจทย์และคำตอบครบถ้วนแล้วนะคะ ก็จะสามารถใส่รูปได้ค่ะ โดยกดเข้าไปที่ปุ่มเพิ่มไฟล์แนบนะคะ รูปที่ใส่ลงมานี้ก็ใส่ได้ทั้งในโจทย์และคำตอบทุกข้อเลยนะคะ แบบทดสอบออนไลน์นี้ก็จะดูสวยงาม น่าใช้ทีเดียวค่ะ มีสีสันประกอบมีรูปประกอบเรียบร้อยค่ะ สร้างความเข้าใจให้แก่ผู้เรียนในการทำแบบทดสอบได้ดีกว่าทำแบบกระดาษถ่ายเอกสารนะคะ ช่วยกด Subscribe ช่อง ClassStart Academy Channel เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ